หมู่เกาะรูปทรงเรียวยาวแปลกตาเคียงข้างด้วยเกาะน้อยใหญ่ มองเห็นแนวหาดที่ทอดตัวเป็นแนวยาว กลางเวิ้งทะเลแห่งอันดามันฝั่งตะวันตกแห่งนี้ คือหนึ่งในหมุดหมายของนักเดินทางจากทั่วทุกมุมโลกที่ไม่เคยหลับไหลมายาวนานนับร้อยปี เกาะลันตาเป็นหนึ่งในหมู่เกาะที่เต็มไปด้วยมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติอันงดงาม รวมไปถึงความน่าอัศจรรย์ใจจากวิถีชีวิตอันทรงคุณค่าที่ยังเต็มไปด้วยผู้คนจากหลากหลายชาติพันธุ์ ที่ตั้งรกรากอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียว จนกลายเป็นอัตลักษณ์แห่งวัฒนธรรมที่โดดเด่นมากว่า7ชั่วอายุคน บนพื้นที่กว่า 472 ตารางกิโลเมตร รายรอบด้วยเกาะบริวารน้อยใหญ่ หนึ่งเกาะที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อของหมู่เกาะลันตานั้น ปรากฏอยู่ในแผนที่โบราณที่เขียนขึ้นตั้งแต่ในช่วงปลายกรุงศรีอยุธยา เพราะเป็นเกาะที่นักเดินเรือต่างชาติรู้จักกันเป็นอย่างดี ด้วยสภาพทางธรรมชาติที่มีแนวทิวเขาและหาดทรายยาวเป็นที่สังเกตและง่ายต่อการจดจำ ในยุคสมัยนั้นคนจีนเรียกเกาะแห่งนี้ว่าลันตัตซู ส่วนชาวเลเรียกปูเลาสาตัก ซึ่งให้ความหมายเดียวกัน นั่นก็คือเกาะที่มีภูเขาเป็นแนวยาว ในช่วงสมัยที่ยังมีการค้าสำเภาเกาะลันตากลายเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับนักเดินเรือเพื่อพักหลบลมมรสุม ก่อนจะค่อยๆมีผู้คนเข้ามาพักและตั้งหลักแหล่งจนกลายเป็นชุมชนในเวลาต่อมา ซึ่งในช่วงก่อนสงครามโลกครั้งที่สอง ชุมชนศาลาด่านบนพื้นที่เกาะลันตา ก็ได้กลายเป็นด่านภาษีของเรือค้าขายที่เดินทางมาจากภูเก็ตระนองเพื่อผ่านไปยังปีนังและสิงคโปร์
เกาะลันตาเนี่ยนะครับเป็นอำเภอที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม แน่ๆเรามีกลุ่มพี่น้อง ชาวไทยมุสลิมประมาณ 96% อีก 1% เนี่ยเราก็เป็นพี่น้องชาวไทยพุทธ อีก 1% ก็เป็นพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน และอีก 1% กว่าๆเนี่ยก็เป็นพี่น้องชาวเลหรือชาวไทยใหม่ ลักษณะนิสัยวัฒนธรรมแล้วก็การยอมรับกันของคนที่นี่เนี่ยค่อนข้างจะมีการยอมรับกันอย่างบริสุทธิ์ใจ มีความจริงใจต่อกัน พื้นที่ของแต่ละส่วนพื้นที่ของแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์แต่ละกลุ่มวัฒนธรรมเราก็เคารพซึ่งกันและกันแต่ในขณะเดียวกันก็จะมีพื้นที่กลางบางส่วนที่เขามาทำมาหากินกันได้อย่างเช่นถ้าท่านไปตลาดนัดหรือว่าไปดูตามแหล่งชุมชนต่างๆเนี่ยเวลาเขามีตลาดเนี่ยครับเขาก็อยู่ร่วมกันได้คนจีนก็รับซื้อปลารับซื้ออาหารทะเลจากพี่น้องชาวเล พี่น้องมุสลิมก็มาเป็นแม่ค้าแม่ขายขายของ ภูมิปัญญาท้องถิ่นหรือว่าขาย พืชผักอะไรต่างๆพวกนี้นะครับก็อยู่ร่วมกันได้
เมื่อก่อนความสัมพันธ์ของ ชาวเลอุรักลาโวยกับพี่น้องพุทธหรือมุสลิมเนี่ยก็คือจะรับจ้างพี่น้อง ชาวจีนที่เขาเดินทางมาจากมาเลเซียฝั่งโน้น เมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องชาวจีนเขาจะ มาที่นี่เพื่อทำโป๊ะแล้วก็พี่น้องชาวเลก็จะไปรับจ้างกับพี่น้องชาวจีน เมื่อก่อนเนี่ยเรือของพี่น้องเนี่ยมันจะไม่ใช่เรือแบบนี้เนาะแต่เรือแบบนี้ได้มาจากพี่น้องอิสลามที่เขาต่อมาเมื่อก่อนเนี่ยเป็นเรือที่ไม้เป็นไม้ทั้งต้นแล้วก็ขุดของพี่น้องชาวเล เป็นเรือเชียงเรือแจว แต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยทันสมัยโดยพี่น้องอิสลามเลยความสัมพันธ์เราก็อยู่ร่วมกันมาอย่างมีความสุขเราก็ได้ไม่ได้ทะเลาะถกเถียงกันผมดูว่ามันเป็นการพึ่งพาอาศัยและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมากกว่า
คำว่าอุรักลาโวยมีความหมายคือคนทะเลซึ่งอุรักหมายถึงคน ลาโวยหมายถึงทะเล จึงเป็นคำตอบได้ว่าทำไมชาวอุรักลาโวยจึงมีความผูกพันกับทะเลเป็นอย่างมาก ผู้คนบางกลุ่มก็เรียกพวกเขาว่าชาวน้ำหรือยิปซีทะเล หรือที่คนสมัยใหม่อาจจะเรียกเขาว่าชาวไทยใหม่ แต่ชนพื้นเมืองกลุ่มนี้ชอบที่จะให้ทุกคนเรียกเขาว่าอุรักลาโวย
จากการบอกเล่ามาของผู้เฒ่า นะครับเพราะว่ารุ่นผมเนี่ยไม่ทันแล้วชีวิตในเรือเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็อยู่แบบในเรือแบบ เขาเรียกว่าอพยพไปเรื่อยๆไม่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งก็ไป อ่าวไหนที่พอเรือจะหลบลมได้ก็ไปพักตรงนั้นแล้วก็อพยพมาเรื่อยๆเพิ่งมาขึ้นฝั่งก็ถือว่าเป็นเกือบ100 ปีแล้วเหมือนกันการอพยพนี่จริงๆแล้วคือมันเหมือนกับว่าเขา ต้องอยู่ตามเกาะแก่งเขาอาศัยเกาะเนี่ยเป็นที่กำบังลม ในเรื่องของการเดินทางเมื่อก่อนเนี่ย เพราะนั้นใช้เรือเปรียบเสมือนบ้านแล้วหลังจากนั้นมาไม่นานก็ต้องขึ้นฝั่งจริงๆแล้วขึ้นฝั่งแรกๆเนี่ยเขาก็มาสร้างบ้าน แบบที่ มีใต้ถุน มีหลังคามุงจากกั้นด้วยจากอะไรเนี่ยแล้วก็บ้านก็ไม่ได้อยู่ติดชายทะเลนะแรกๆที่มาสร้างเนี่ย ก็จะอยู่ ด้านบนหน่อย แต่พักหลังก็เป็นห่วงเรือเพราะว่าทีเนี้ย จากเรือที่ไม่กี่ลำพอมาอยู่แล้วก็สร้างเรือขึ้นมาเรื่อยๆใครมีครอบครัวที่แยกออกไปนี่ก็จะสร้างเรือพอเรือเยอะนี่เป็นห่วงก็เลย ต้องย้ายกันมาอยู่ข้างล่างริมฝั่งทั้งหมดนะครับก่อนที่ สึนามิจะเกิด
วิถีชีวิตของชาวอุรักลาโวยเริ่มเปลี่ยนแปลงไปจากอดีตอย่างเห็นได้ชัดอีกครั้งภายหลังจากเกิดเหตุการณ์สึนามิเมื่อปีพุทธศักราช 2547 เมื่อมีการเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ของกลุ่มมิชชันนารีชาวอุรักลาโวยจำนวนหนึ่งมีการเปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์และมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะที่อยู่อาศัย เมื่อรัฐเข้ามาช่วยฟื้นฟูและพัฒนาการท่องเที่ยวเพื่อให้เกิดการหมุนเวียนทางเศรษฐกิจ ที่อยู่อาศัยแบบดั้งเดิมของชาวอุรักลาโวยจึงค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไป จะเหลือก็เพียงวัฒนธรรมประเพณีเก่าแก่ ที่ยังคงสืบทอดต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น
เรื่องการผสมผสานทางวัฒนธรรมเนี่ยหลายวัฒนธรรมของคนบนเกาะลันตานะครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กันแบบทำมาหากินร่วมกัน ทั้งที่ต่างศาสนาต่างชาติพันธุ์นะครับก็มีชาติพันธุ์มีศาสนาหลักๆก็มี พุทธ อิสลามแล้วก็คริสต์ที่มาน้องใหม่ล่าสุดก็3ศาสนานะครับที่อยู่ร่วมกันแล้วก็กลุ่มชาติพันธุ์ก็ มีชาวเลอุรักลาโวยแล้วก็มีจีนอย่างเงี้ยก็มาอยู่ร่วมกันบนเกาะลันตาอย่างมีความสุขได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเราเห็นความ ร่วมมือความกลมเกลียวกันนะแล้วก็อยู่ร่วมกันอันนี้สำคัญมากการอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตร่วมกัน บางทีก็ตอนนี้ของพี่น้องชาวเลอุรักลาโวยก็ลูกๆหลานๆบางทีก็ไปได้ แต่งงานกับ คนอิสลามบ้างคนจีนบ้างอะไรเงี้ย ก็เหมือนกับว่าตอนนี้สายใยสัมพันธ์มันเริ่มจะแน่นแฟ้นแล้วก็อยู่ร่วมกันมานาน
ปัจจุบันชุมชนชาวอุรักลาโวยที่เกาะลันตามีอยู่ด้วยกัน5หมู่บ้านคือบ้านในไร่บ้านโต๊ะบาหลิวบ้านคลองดาว บ้านหัวแหลมกลางและบ้านสังกาอู้ ซึ่งภายในแต่ละชุมชนก็จะมีศาลดาโต๊ะที่เคารพนับถือแตกต่างกันออกไป ศาลโต๊ะบาหลิวคือหนึ่งในสถานที่สำคัญที่เป็นดังศูนย์รวมจิตวิญญาณของชาวเลอุรักลาโวย ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ภายในเป็นที่ตั้งของวิญญาณบรรพบุรุษ3องค์ ที่เชื่อกันว่าเป็นผู้บุกเบิกเกาะลันตาเมื่อ500กว่าปีก่อน ประกอบไปด้วยหญิงหนึ่งและผู้ชาย2คน คือโต๊ะบาหลิว โต๊ะบิกง และโต๊ะอาดัม ชาวอุรักลาโวยมีความเชื่อและศรัทธาว่าทุกๆหนแห่งที่รายล้อมชีวิตพวกเขาล้วนมีวิญญาณบรรพบุรุษสิงสถิตอยู่ ลูกหลานต้องช่วยกันสืบทอดเอกลักษณ์ทางประเพณีวัฒนธรรม และต้องรักษาธรรมเนียมปฏิบัติอย่างเคร่งครัด โดยเฉพาะพิธีลอยเรือที่ยังคงสืบทอดต่อกันมานานนับร้อยปี ในช่วงเดือนตุลาคมและพฤษภาคมของทุกปีไม่ว่าชาวอุรักลาโวยจะกระจัดกระจายอยู่ณที่ใด พวกเขาก็จะกลับมายังถิ่นฐานเดิมเพื่อเข้าร่วมในพิธีลอยเรือหรือเปอลาจัก โดยมีโต๊ะหมอหรือผู้นำวิญญาณเป็นผู้นำในการประกอบพิธีเพื่อสื่อสารกับวิญญาณของบรรพบุรุษ ให้ช่วยคุ้มครองปกป้องดูแลหมู่บ้านไม่ให้เกิดสิ่งเลวร้ายต่างๆให้คนในชุมชนอยู่เย็นเป็นสุข ทำมาหากินอยู่กับทะเลอย่างปลอดภัย ชุมชนบ้านทุ่งหยีเพ่งเป็นชุมชนมุสลิมที่เริ่มอพยพเข้ามาตั้งรกรากอยู่บนเกาะลันตาเมื่อ100กว่าปีที่ผ่านมา คำว่าโต๊ะหยีเพ่งซึ่งเป็นชื่อเรียกชุมชนนั้นก็มาจากชื่อบรรพบุรุษที่เดินทางเข้ามาอาศัย ซึ่งอาชีพของชาวชุมชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำสวนยางพาราและประมง เนื่องจากเป็นชุมชนที่ล้อมรอบด้วยป่าชายเลนขนาดใหญ่กว่า 2,000 ไร่ พื้นที่แห่งนี้จึงอุดมไปด้วยสัตว์น้ำจากธรรมชาติมากมาย
หลังจากที่คนโอรักลาโวยขึ้นไปอยู่เนี่ยนะครับก็จะเป็นคนไทยใต้ที่เป็นคนที่อยู่ในแผ่นดินนะครับก็เริ่มที่จะย้ายออกไปอยู่ในเกาะลันตานะครับแล้วเริ่มไปปักหลักแล้วก็อาศัยด้วยความที่คนโอรักลาโวยเนี่ยเป็นคนดั้งเดิมและค่อนข้างจะปลีกตัวเองออกจากชุมชนทั่วไป ชุมชนทั่วไปจะมีการปฏิสัมพันธ์กันมีการสร้างสังคมในขณะที่คนโอรักลาโวยเนี่ยครับไม่ได้มีการปฏิสัมพันธ์กับคนทั่วๆไปเหมือนกับปกติเพราะชีวิตของเขาคือการออกไปแล้วก็ขึ้นมานะครับแล้วก็ย้ายอยู่บนเกาะไปเรื่อยๆในขณะที่คนบนฝั่งขึ้นมาเนี่ยครับอาศัยอยู่แล้วก็ปักหลักปักฐานทำมาหากินอันนั้นคือข้อดีของคนบนฝั่งแล้วก็มีการปักหลักปักฐานยืนยันมีที่ในขณะที่คนโอรักลาโวยก็ย้ายไปเรื่อยๆเมื่อถึงเวลาต้องจับจองที่ดินกันจริงๆเนี่ยก็ปรากฏว่าในปัจจุบันนะครับคนโอรักลาโวยเนี่ยมีพื้นที่เพียงแค่ 6% จากพื้นที่ทั้งหมดของเกาะลันตาในขณะที่คนที่ย้ายขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น คนดั้งเดิมในพื้นที่นะครับที่ย้ายจากบนบกขึ้นไปหรือนักธุรกิจแล้วก็คนอื่นๆที่เข้าไปทำมาหากินในนี้ครับมีพื้นที่ถึง 94% ของคนในพื้นที่ครับ
บนพื้นที่เกาะลันตา มีผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์อาศัยอยู่ร่วมกัน อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ซึ่งหนึ่งในนั้นคือ ชุมชนบ้านทุ่งหยีเพ่ง ชุมชนมุสลิมที่ตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลด้านทิศตะวันตกในเกาะลันตาใหญ่ แม้จะต่างความเชื่อทางศาสนา แต่ผู้คนบนเกาะนั้นต่างพึ่งพาอาศัยกันและกัน เสมือนพี่และน้อง
นอกจากบุลักละไว้แล้วก็มีชาวจีนและก็มุสลิมที่เราอยู่ร่วมกันนะตั้งแต่ บรรพบุรุษนั่นแหละครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำมาค้าขายอิสลามก็ไปค้าขายที่ตลาดศรีรายาอย่างตลาดศรีรายาก็มาซื้อของที่ตลาดนัดที่ศรีรายานะครับก็จะมีชาวอุลักลาโวยนะครับแล้วก็มีอิสลาม ที่เข้าไปค้าขายนะครับไปค้าขายร่วมกันในตลาดนี้ประเพณีที่สำคัญของชุมชนโดดเด่นในเรื่องของ วัน ฮารีรายโยนะครับฮารีรายโยเนี่ย ทาง ลูกๆหลานๆญาติที่ไปอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยจะกลับมาเจอกันหมดเลยในวันฮารีรายโย ก็มาทำกิจกรรมร่วมกันในหมู่บ้านนะครับแล้วก็มาทำบุญร่วมกันอะไรประมาณนี้
ส่วนกลุ่มไทยพุทธซึ่งเป็นกลุ่มที่เข้ามาอยู่บนเกาะลันตาหลังสุดนั้น ประเพณีวัฒนธรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสองส่วนสำคัญ คือ วัฒนธรรมที่เกี่ยวกับคติความเชื่อทางศาสนาพุทธ เช่น การทำบุญตักบาตรและความเชื่อความศรัทธา ผู้คนบนเกาะลันตาแม้จะมีความหลากหลายทางชาติพันธุ์ การปลูกฝังเด็กในชุมชนให้สำนึกรักในชาติพันธุ์ของตนเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่ยังคงต้องรักษาไว้ให้คงอยู่นั่นเอง
ด้วยความเคารพในสิทธิ์ของตนเองนะเพราะนักเรียนเหล่านี้ที่ปลูกฝังมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเองหรือที่โรงเรียนเองโดยเฉพาะที่โรงเรียนเนี่ยนะครับคุณครูได้ปลูกฝังในเรื่องของความสำนึกในท้องถิ่นตนเองนะครับ ความสำนึกในเรื่องของการรักบ้านเกิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของวิถีชีวิตศิลปะการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนก็สามารถที่จะถ่ายทอดให้นักเรียนได้นะครับโดยเฉพาะศิลปะการแสดงเนี่ยนักเรียนก็จะมีในเรื่องของการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือการรำรองเงงเนี่ยนักเรียนก็สามารถที่จะเรียนรู้และก็สามารถที่จะไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มบุคคลภายนอกได้สิ่งเหล่านี้ ผมเชื่อมั่นว่านักเรียนก็สามารถที่จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีตลอดและก็ยั่งยืนต่อไปในอนาคตครับ
ชาติพันธุ์ไทยเชื้อสายจีนก็เป็นอีกชาติพันธุ์หนึ่งที่ตั้งหลักปักฐานอยู่ในเกาะลันตามาอย่างยาวนาน ซึ่งชาวจีนรุ่นแรกๆที่เดินทางเข้ามายังเกาะลันตานั้น จะเป็นกลุ่มพ่อค้าชาวประมงที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับผู้ที่ตั้งถิ่นฐานในเกาะลันตาที่อยู่มาก่อน เพื่อนำปลาไปส่งขายต่อ ภายหลังจึงเริ่มสร้างโกดังที่อยู่อาศัยและแต่งงานมีครอบครัวสร้างหลักแหล่งอยู่บนเกาะ ซึ่งเชื้อสายจีนเหล่านี้นับถือพุทธมหายาน ด้วยเหตุนี้พื้นที่บนเกาะลันตาจึงปรากฏศาลเจ้า หิ้งพระ และป้ายบรรพบุรุษ ปรากฏอยู่ให้เห็นในแต่ละช่วงเวลา โดยเฉพาะการแสดงออกทางพิธีกรรมความเชื่อตามประเพณีที่ถือปฏิบัติสืบต่อกันมา ชุมชนศรีรายาเป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่ณปัจจุบันยังคงทำหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวผ่านอดีตที่แสดงให้เห็นถึงอัตลักษณ์ของความเป็นชุมชนพหุวัฒนธรรมที่เรียบง่าย นั่นก็คือสถาปัตยกรรมอันโดดเด่นที่ยังคงตั้งตระหง่านกลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่สำคัญแห่งหนึ่งในประเทศไทย
ชุมชนที่นี่มันจะย้อนกลับไปเมื่อที่มีการตั้ง รกรากตอนแรกนี่ตั้งโดยกลุ่มอุรักลาโวยก็คือชาวเลนั่นเองนะครับตอนแรกนี่เขาไม่ได้ตั้งชุมชนแบบถาวร เพราะว่า ยุคนั้น อุรักลาโวยนี่ยังเร่ร่อนอยู่พอมาตั้งชุมชนอยู่ตรงนี้เพื่อจะมาตั้งเพิงพักเพื่อจะ มาพักแล้วก็ออกไปหาปลาเก็บสะสมเอาไว้ แล้วพร้อมที่จะ เคลื่อนย้ายไปที่อื่นต่อทีนี้ พอ ระยะหลังที่มีการอพยพ จากชาวจีนเป็นกลุ่มที่สอง เขาก็ เล่นเรือผ่านตรงนี้เขาก็เห็นว่าทำเลตรงนี้ มันเหมาะที่จะตั้งสถานีการค้าหรือว่าทำการค้า ยุคนั้นยังค้าขายทางทะเล ยังไม่มีถนนนะครับ การค้าส่วนใหญ่จะเป็นสำเภาต่างชาติมาที่นี่ จะมีทั้งโปรตุเกสมีทั้งอาหรับมีทั้งอินเดียมีทั้งจีนเขาก็มาทอดสมออยู่ตรงนี้แหละที่ หน้าเมืองเนี่ยแล้วก็ในระหว่างที่เขาทอดสมอ หลบพายุเนี่ยก็จะมีการแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน ก็เลยทำให้ชุมชนตรงนี้เริ่ม แข็งแกร่งขึ้นกลุ่มที่3นี่ตั้งตอนประมาณ กลางรัชสมัยรัชกาลที่5เนี่ย ก็ทางกองทัพของ ทัพภาค 4โดย เมืองนครศรีธรรมราชโดยคำสั่งของกรุงเทพ ให้ไปตีไซบุรีกับ กาลันตันสองรัฐซึ่งเป็นกบฏ แล้วก็เลยส่งกองทัพนครกับสงขลาผสมกันแล้วเข้าไปตีเพื่อจะให้เขาอยู่ในอำนาจต่อไป ก็เลยทำให้ พอเดินทัพเข้าไปมีการรบพุ่งกันก็เลยทำให้ชาวบ้านเนี่ย เขาหนีภัยสงครามลงเรือเร่ร่อนตามเกาะแก่งต่างๆก็เลยเข้ามาเป็นกลุ่มที่3แล้วเข้ามาอยู่ตรงนี้เอกลักษณ์โดดเด่นข้อตรงนี้ก็คือ3กลุ่มนี้ เขาจะอยู่ด้วยกันผสมผสานกันมา เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ชาวจีนเขาก็มีความถนัดเรื่องค้าขายก็ได้อุรักลาโวยมาเป็นแรงงานมาเป็นตัวอำนวยความสะดวกในการทำธุรกิจนะครับ มุสลิมก็มาทำการขับประมง นะก็มาเกื้อกูลกันหมดแล้วครับ ก็เลยเรียกว่าชุมชนผสม นะครับ สถาปัตยกรรมนี่ก็เกิดขึ้นมาจากความต้องการความจำเป็นนะที่เหมาะสมกับอัตลักษณ์ของตัวเองเช่นว่า ชุมชนในที่นี้เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าบ้านยาวชื่อเป็นทางการคือศรีรยาแต่ว่าเขาจะเรียกกันว่าบ้านยาวสาเหตุที่เป็นบ้านยาวเพราะว่า เขาจะสร้างบ้านอยู่ที่ริมฝั่งที่ติดกับ ถนนที่หน้าบ้านนะครับ แต่ด้วยพื้นที่ที่มันจำกัดเขาก็เลยสร้างออกไปในทะเลยาวเข้าไป เพราะว่าสมัยโบราณนี้การสัญจรยังไม่มีถนนมากเท่าไหร่เขาใช้ทางเรือเป็นสัญจร สาเหตุที่สร้างยาวออกไปเนื่องจากว่ามันมีห้องหับแบ่งสัดส่วน เป็นห้องนอนห้องรับแขกห้องน้ำและก็ที่สำคัญก็คือแต่ละบ้านนั้นจะมีท่าเรือของตัวเอง ในเขตรักษาพิพิธภัณฑ์นี่เนี่ยมันจะ เก็บรักษาของที่เกี่ยวกับเครื่องใช้ไม้สอยในชีวิตประจำวันที่จำเป็นต้องการดำรงชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีอะไรที่สืบทอดกันมานะครับ จริงๆแล้วพิพิธภัณฑ์ที่นี่ไม่ได้เป็นพิพิธภัณฑ์เฉพาะที่ตัวอาคารนี้นะครับจะแบ่งเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งก็คือไอ้ ที่สามารถเก็บได้อยู่กับที่ได้นี่ก็อยู่ไว้ในพิพิธภัณฑ์แต่อีกส่วนหนึ่งคนที่อยู่ในชุมชนเนี่ย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์ด้วยชุมชนนั้นก็เป็นพิพิธภัณฑ์เขาเรียกว่าเราเรียกว่าพิพิธภัณฑ์ที่ มีลมหายใจหรือยังมีชีวิตอยู่ก็คือทุกส่วนทุกองคาพยพของในชุมชนนี้ก็คือส่วนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์
ในวันที่เกาะลันตาเต็มไปด้วยผู้คนจากหลากหลายชาติพันธุ์ซึ่งมาตั้งรกรากอยู่อาศัย สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือต่างฝ่ายต่างก็เริ่มสร้างปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน โดยเริ่มต้นจากการแลกเปลี่ยนสิ่งของเครื่องใช้จำเป็น เรื่อยไปจนกระทั่งเกิดเป็นการจ้างงานระหว่างกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยกัน เช่นชาวมุสลิมถนัดทำการประมง ชาวอุรักลาโวยมีอาชีพจับปลางมหอย ก็มีชาวจีนที่ประกอบอาชีพเป็นเถ้าแก่แพปลาเข้ามารับซื้อของทะเลจากชาวอุรักลาโวยและชาวมุสลิม หรือชาวจีนฮกเกี้ยนถนัดงานไม้สร้างบ้านต่อเรืออวนก็ไปรับจ้างชาวอุรักลาโวยและชาวมุสลิมในการสร้างบ้านต่อเรือ และยิ่งนับวันวิถีชีวิตของทั้งสี่ชาติพันธุ์ก็ยิ่งผูกพันแนบแน่นกลายเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมที่อย่างรากลึกไปโดยไม่รู้ตัว และความผูกพันนั้นยังได้ก่อให้เกิดการเรียนรู้ในวัฒนธรรมซึ่งกันและกัน มีการหยิบยืมทางวัฒนธรรมร่วมกันเช่นชาวเลรับเอาวัฒนธรรมการแต่งหลุมฝังศพหรือการตั้งกระถางธูปบูชาบรรพบุรุษจากกลุ่มชาติพันธุ์จีน หรือกลุ่มชาติพันธุ์จีนมีการตั้งหิ้งบูชาพระเช่นเดียวกับกลุ่มคนไทย มีการทำบุญตักบาตรร่วมกัน หรือกระทั่งการร่วมแรงร่วมใจกันในงานเทศกาลลานตาลันตาที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันของทั้งสี่ชาติพันธุ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ลานตาลันตามันมีความหมายคุณที่บอกว่า ในส่วนความเป็นเกาะลันตาของเราเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะบอกกล่าวเรื่องราวคนภายนอกรับรู้ได้คือบรรดา ในเกาะลันตานี้มันจะมีเกาะอยู่เยอะเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นถ้าเราใครที่มาเดินเพราะมันก่อนสมัยก่อนเขาจะ ติดต่อสื่อสารกับโลกภายนอก กับทางเรืออย่างเดียว เราไม่มีทางรถ ทีนี้เวลาจะนั่งเรือมาจะเห็นเกาะต่างๆเต็มไปหมดเกาะเก่งเกาะเล็กเกาะน้อยลานตาไปหมดเลย เลยเหมือนที่มาของลานตาแล้วก็ลันตา แล้วก็เลยเอาชื่อนี้มาจะเป็นงานเทศกาลงานลานตาลันตา วัฒนธรรมสี่ชุมชนของที่นี่นะส่วนใหญ่คือความอยู่ร่วมกันอย่างสันติอยู่ร่วมกันอย่างร่วมด้วยช่วยกันอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขคือต่างคนต่างก็ให้ความเชื่อให้ความสำคัญของแต่ละเผ่าพันธุ์ต่างให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็มีอะไรก็ต้องช่วยเหลือกันมาตลอดกิจกรรมทุกอย่างที่เขาทำเราจะทำร่วมกันตลอดโดยเฉพาะงานส่วนใหญ่ๆของที่กองตามันที่ผมเคยบอกมาแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องการออกทะเลถ้าเป็นส่วนใหญ่ เพราะนั้นคนที่จะไปอยู่ร่วมกันตรงนี้ก็คือคนที่มาจากสี่ชุมชนเหล่านี้แหละ เขาจะมีกิจกรรมต่างๆที่ร่วมกัน นะ จะมีการ สังสรรค์กันมีขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละท้องถิ่นก็จะไปร่วมด้วยช่วยกันมาตลอดถ้อยทีถ้อยอาศัยมาอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่อดีตจนปัจจุบันเลย
แม้จะต่างที่มาต่างชาติพันธุ์ต่างศาสนาและจารีตประเพณี หากแต่เมื่อได้มาอยู่ร่วมกันบนผืนแผ่นดินเดียวของชาวไทยพุทธ ชาวไทยจีนชาวไทยมุสลิม และชาวเลหรือชาวอุรักลาโวยต่างก็พร้อมเปิดใจยอมรับและเคารพในความแตกต่างของกันและกัน ด้วยความถ้อยทีถ้อยอาศัยประดุจดังญาติพี่น้อง จนกลายเป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินชีวิตและกลายเป็นอัตลักษณ์ที่โดดเด่นของพหุสังคมและพหุวัฒนธรรม ที่สร้างมนต์เสน่ห์ให้กับเกาะลันตามาจวบจนถึงปัจจุบัน